คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกลางโชว์แสดงจระเข้ที่บึงบอระเพ็ดนะคะหลังจากมีจระเข้ไปงับมือผู้ทำการแสดงเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวไปชมภาพค่ะ คลิปที่หวาดเสียวมากนะคะจระเข้งับมือหลังจากนั้นก็หมุนตัวพันตัวตามสัญชาตญาณค่ะสองตลบแบบนี้
โอ้ย ครับ โอ้ย
ก่อนที่จะสะบัดซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ
โอ้โห คือมันปกติจระเข้กัดแล้วมันจะหมุนเนาะ
อ่าใช่มันเป็นสัญชาตญาณของเขาเลยก็จะเป็นแบบนี้
แต่นี่ เหมือนครูฝึกเองก็ต้องหมุนตัวตามไปด้วยเพราะว่าถ้าฝืนเนี่ย
ค่ะคือ อืม
มือขาดนะฮะ
ใช่แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมระหว่างที่เราดูคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะเสียงกรี๊ดเต็มเลยเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวค่ะแล้วเจ้าจระเข้ที่ไปงับมือครูฝึกเนี่ยชื่อว่าเจ้าโคล่านะคะภาพที่เห็นคือแขนยังติดอยู่ตรงมือแล้วก็สะบัดไปมาแบบนี้จนสุดท้ายก็สามารถที่จะสะบัดแล้วก็ดึงมือออกมาได้แต่คุณผู้ชมคือปากจระเข้ฟันมันเป็นเขี้ยว
โอ้ย ครับ
พอดึงมาปั๊บเนี่ยแขนเต็มไปด้วยเลือดนะคะหลังจากนั้นครูฝึกก็เดินเข้าไปข้างหลังทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ผู้บาดเจ็บก็คือนายสุเมธทองคำม้วนอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นหัวหน้านักแสดงด้วยแล้วเขาก็บอกว่าคุณสุเมธเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญในการฝึกจระเข้มามากกว่าสิบปีโอ้โหแต่สิบปียังโดนกัดเลยอ่ะคุณผู้ชมด้านนายสมเกียรติสืบศิลป์เจ้าหน้าที่นักพากย์บรรยายการแสดงโชว์จระเข้ที่บึงบอระเพ็ดเขาก็ให้ข้อมูลนะคะเพราะว่าตอนนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ก็ไล่ฟังค่ะบอกว่าขณะที่มีการแสดงโชว์จระเข้ตามปกติในรอบสุดท้ายนายสุเมธทำการแสดงกับจระเข้สองตัวตัวแรกเนี่ยชื่อว่าฟักทองอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ไปงับมือเขาชื่อว่าเจ้าโคอาล่าทั้งสองตัวนี้มีอายุประมาณหกปีซึ่งการแสดงแต่ละช่วงก็จะมีทั้งมุมตลกมุมหยอกล้อรวมทั้งมุมหวาดเสียวซึ่งขณะนั้นการแสดงก็ดำเนินไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม ครับ
จนกระทั่งช่วงเวลาผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีหัวหน้านักแสดงก็เขาบอกว่าคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องของประสบการณ์เลยนะทำการหลอกล่อกับจระเข้ที่ชื่อว่าเจ้าโคอาร่าแล้วก็พลาดท่ากลายเป็นคลิปที่เราได้เห็นกันเขายังบอกด้วยนะคะว่าเคราะห์ดีนะจังหวะนั้นนายสุเมธมีไหวพริบดีแล้วก็มีประสบการณ์เคยถูกจระเข้กัดมาก่อน
อืม
ก็ไหวตัวทันค่ะคุณผู้ชมรีบที่จะม้วนตัวตามแรงของจระเข้แล้วก็ดึงมือออกมาซึ่งก็เรื่องนี้คือได้รับบาดเจ็บหนักเหมือนกันนะเนื้อ
ครับ แต่มือไม่ขาดนะ
อ่าใช่มือไม่ขาดมือไม่ขาดค่ะไปฟังเสียงค่ะ
อันนี้คือเจ้าโคล่า โดยเหตุการณ์เนี้ยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะหยอกล้อในน้ำ แต่ณวันนั้นน่ะเมื่อวานเนี้ยก็คือเขาเกยขึ้นมาบนฝั่ง เกิดขึ้นมาบนฝั่งก็มีการหยอกล้อกันเป็นปกติธรรมดานี่ประสานงานกัน ต่างคนต่างประสานแรงบวก เขาก็มัดมัดเสร็จก็ดึงออกจังหวะนั้นพอดีต่างคนต่างดึงไง ต่างดึงนะครับต่างคนต่างดึงจังหวะนั้นก็คือ เป็นบาดแผลฉีกขาดนะครับเป็นบาดแผลฉีกขาดแต่ว่า ไม่ได้ถึงกระดูก
บาดแผลฉีกขาดเย็บไปทั้งหมดสิบเข็มทีนี้นายสมเกียรติยืนยันนะคะบอกว่าการแสดงทุกครั้งไม่ได้ประมาทหรือว่าป้องกันไม่ดีเพราะว่าครูฝึกและนักแสดงโชว์จระเข้ทุกคนมีการฝึกฝนการแสดงทุกวันจนมีความชำนาญส่วนนายสุเมธพลาดโดนเจ้าโคล่ากัดคิดว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่าค่ะ
อืมครับ